ข้าวไข่เจียวร้อนๆ25 บาทใส่เครื่องไม่อั้นได้แล้วจ้ะ อันนี้ตังทอน5 บาทขอบคุณนะจ๊ะ
คุณครับ ผมขอตังค์5 บาทได้ไหมครับ พอดีผมหิวข้าวอ่ะ ผมมี20 บาทเอง
ออกไปนะเหม็นสาบ ฉันไม่ให้แกหรอก
คุณคะคุณคะเดี๋ยวค่ะ มานี่ก่อนสิคะ คุณนั่นแหละค่ะ คุณหิวเหรอคะ
ครับ ผมอยากกินข้าวไข่เจียวอะครับ แต่ ผม มีเงิน20 บาทเองครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะงั้นคุณเก็บไว้เถอะค่ะเอางี้ละกันเดี๋ยวฉันทำให้คุณกินนะคะ
แต่ผมไม่อยากกินข้าวฟรีอะครับ อย่างนั้น ผม เอาของ แลกกับข้าวได้ไหมครับ เอาครับ
มันก็น่ารักดีนะคะ แต่คุณเก็บไว้เถอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผม อยากกินข้าวกับเอาของแลกอะครับ
งั้นก็ได้ค่ะ งั้นคุณรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
นี่จ้ะ
คงอร่อยแน่ๆเลย แหม เล่นซะเนียนเลยนะคุณวิกฤต หรือว่า แกรังเกียจฉันจริงๆวะ
โห ก็เจ้านายเล่นเนียนขนาดนั้นนะฮะ ผมก็ต้องสู้ตามเลยดิ
ตอนนี้สงสัยแม่ค้าคงจะเห็นเงินในนั้นแล้วแหละ และ เขาคงไม่สงสัยมั้งว่าเราขึ้นมาในรถแล้ว
แล้วเจ้านายจะบอกผมได้ยังครับว่าเจ้านายทำแบบนั้นทำไมอะ
ฉันก็อยากจะช่วยเหลือคนที่มีน้ำใจแบบนี้นะ ที่ตรงนี้ทำเลดีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องราคาอีกทีนะครับ
ข้าวจากนิชา
เดี๋ยวถ้าสามีของฉันทำงานก่อสร้างกลับมา ฉันจะเอาเงินมาจ่ายนะจ๊ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนิชา ข้าวกล่องเดียวเอง
กล่องเดียวที่ไหนกันละจ๊ะพี่ พี่ช่วยฉันกับสามีมาตั้งหลายครั้ง
เธอก็ลำบากอยู่ไม่ใช่หรอนิชาตอนเนี้ย อีกอย่างกำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วย
นั่นสิจ๊ะพี่ ฉันก็ไม่คิดว่าจะมาลำบากขนาดนี้ อยู่ๆก็ตกงาน แล้วดันมาท้องอีก ก็มีแต่สามีของฉันคนเดียวที่ได้ไปทำงาน ส่วนฉันท้องโตแบบนี้ไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ข้าวกล่องเดียวเอง ไม่ต้องคิดมากนะ อีกอย่างพี่เคยลำบากมาก่อน พี่เข้าใจ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่ พี่นี่มีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นตลอดเลยนะ
จ้ะ ไม่เป็นไรหรอก ไปได้แล้วป่ะ ลูกหิวข้าวแล้ว เอ้า นาย จะไปคุยถังขยะทำไมล่ะนะ หยุดนะ นี่นายจะรื้อถังขยะแบบนี้ไม่ได้นะ หิวใช่ไหมนั่น เอางี้ เดี๋ยวฉันไปทำข้าว หาอะไรมาให้กิน นายรออยู่ตรงนี้นะ
รู้ไหมวิกฤต ฉันผ่านร้านค้าร้านนี้ทีไร ฉันก็เจอแม่ค้าคนเนี้ยคอยช่วยเหลือคนตลอดเวลาเลย
งั้นก็แสดงว่าเจ้านายนี่แอบดูเขาตลอดเลยสิครับ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมาทำธุระแถวนี้ แล้วก็มาเจอแม่ค้าคนเนี้ย คอยช่วยเหลือคนตลอดเวลา
มาแล้วจ้า
โอ้โห ทำไมเยอะอย่างเงี้ยเจ๊
10 บาทเองนะจ๊ะ
10 บาท อย่างนี้เจ๊ไม่ขาดทุนเหรอครับ
ปกติฉันก็ให้เท่านี้ละจ้ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเงินเดือนเดือนแรกผมออกอ่ะ ผมจะรีบมาเคลียร์เจ๊เลยนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกถือว่าช่วยๆกัน กินเลย
ขอบคุณครับ
จ้ะ งั้นกินไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันขอไปหาอะไรในตู้เย็นทำให้ลูกค้าก่อน
ครับ
อืม แล้วทำไมเจ้านายถึงต้องช่วยเขาด้วยเงินจำนวนมากขนาดนั้นด้วยล่ะครับ
เพราะฉันรู้ว่าเขามีปัญหา และฉันก็อยากให้เขาผ่านไปให้ได้ เพื่อจะให้เขาช่วยสังคมและคนอื่นต่อไป
นี่นางสร้อย มัน4 วันแล้วนะ เมื่อไหร่จะคืนหนี้ฉันเนี่ย
ฉันยังไม่มีอ่ะพี่เอาไปแค่ดอกก่อนได้ไหม
ฉันถามจริงเหอะ แกมันซื่อบื้อหรืออะไรวะ ฉันเห็นแกไม่มีเนี่ย แต่ก็ยังทำใจดี ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะ
ก็ฉันสงสารเขาอ่ะฉันเห็นฉันก็อยากช่วยคนพวกนั้นมันลำบาก
สงสารเขา แล้วเขาเหล่านั้นเนี่ย ช่วยเหลือแกเปล่าวะ นี่ ติดหนี้ฉันน่ะ20,000เมื่อไหร่จะคืน
แต่ฉันให้พี่ไปเยอะแล้วนะมันเกินมากกว่า20,000แล้วด้วยซ้ำอ่ะ
อันนั้นมันดอก แกจ่ายแต่ดอก ต้นไม่จ่าย มันก็เท่าเดิมดีวะ จ่ายมา
ฉันยังไม่มีอ่ะตอนนี้มีแค่เนี้ย พี่เอาไปก่อนแล้วกัน
วันนี้ที่ฉันปลอมตัวไปแกเห็นไหม ลำบากแท้ๆ ตัวเองยังไม่หยุดที่จะช่วยเหลือพี่เลย ดูสิ สภาพแบบเนี้ย
แล้วทำไมเจ้านายต้องปลอมตัวด้วยล่ะครับทำไมไม่เอาเงินไปให้เขาเองอะ
ก็ฉันกับเขาไม่รู้จักกัน จู่ๆเอาเงินไปให้ ใครจะกล้ารับวะ
ก็จริงครับ
อย่างน้อยการทำแบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกัน เขาให้ข้าวฉัน ฉันให้เงินเขา และเขาจะได้เอาเงินของฉันเนี่ย ไปช่วยสังคมคนอื่นต่อไปไง
แต่เจ้านายครับ แล้วเขาจะกล้าใช้เงินเราเหรอครับ เขายิ่งเป็นคนดีแบบนี้อยู่ด้วยอะ
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ฉันอธิบายในจดหมายไว้หมดแล้วล่ะ
ไม่ต้องสงสัยหรอกครับ ว่าผมคือใคร รู้แค่ว่าผมเห็นคุณคอยช่วยเหลือคนอื่นมานานมากแล้ว และในวันนี้ผมก็อยากช่วยคุณ ขอให้คุณผ่านพ้นยามลำบากนะครับ ขอบคุณนะคะ
นี่นางสร้อย ยิ้มอะไรไม่ทราบ ฉันมาทวงหนี้ของฉัน
เอาไป หมดหนี้หมดสินกันสักทีนะพี่
เฮ้ย นี่เงินเยอะเลยนะเนี่ยไปเอามาจากไหนเนี่ยปล้นเขาเหรอ
โอ๊ยเอาไปเถอะนะ หมดหนี้หมดสินกันแล้วนะพี่พี่ไม่ต้องมาทวงฉันอีกนะ
พี่สร้อยจ้า เอาข้าวกล่องหนึ่งจ้ะแต่ว่าขอติดไว้ก่อนนะ
กินกี่คนเนี่ยกล่องเดียวจะพอเหรอ
ก็เอาไปแบ่งกันกินกับผัวแล้วจ้ะพี่
เอางี้เดี๋ยวพี่ทำให้2 กล่องเลยเดี๋ยวพี่ทำให้ฟรีด้วย
ไม่เอาหรอกจ้ะพี่เกรงใจอ่ะพี่ทำให้ฉันมาเยอะแล้ว
ไม่เป็นไรนะพอดีมีคนมาช่วยเหลือพี่ไว้อ่ะอย่าขัดศรัทธาเขาเลยนะอีกอย่างเขาจะได้บุญด้วยไงนิชา
จริงเหรอจ๊ะเขาเป็นใครเหรอจ๊ะพี่
พี่ก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกันน่ะ รู้แค่ว่า เขาเป็นคนใจบุญมากเลยนะ มาเดี๋ยวพี่ทำให้กินรอแป๊บนึงนะ
จ้ะ